แล้วก็ คนไม่รู้จักก็บอกว่า ชอบไปกวนชาลี
อืมไม่กลัวไม่กลัวผมบอกเลยว่ามีความสุขมากนะครับแต่ก็นั่นน่ะดีแล้วให้คนเข้าใจผิดก็ไปด่าพี่ไก่กันเยอะๆเออ
ใช่ใช่ด่ากูด่ากูเลยเพราะกูแรงต้านทานเยอะกูมี damage
ด่าอันนี้ด่าไปด่ามาด่ากลับนะครับ
ด่าด่ากลับอย่างเดียวครับไม่สนนะครับอย่าคิดว่าจะมีปากคนเดียวนะครับ
<laughs> เออเออ ใช่เออ
จริงๆก็สรรหาคำด่ามาเลยนะครับเพราะว่าชีวิตกูเนี่ย ชีวิตกูเนี่ยอยู่ในวงการได้เนี่ย เพราะกูหูหนวก <laughs> แล้วที่กูอ่านอ่ะกูไม่เข้าใจ
เออ
ว่ามันมันแปลถึงกูหรือเปล่า
เออ
นะครับผม
ไม่เป็นไร happy happy ชีวิตมีทั้งดีทั้งไม่ดี
happy happy ครับ ดีดีไม่ดีก็รักกันไว้นะครับรักกันไว้รักกันไว้นะครับ
อาจจะ อืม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 
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใช่ อืม
พวกเราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนพอใจได้
ครับ
และไม่มีสามารถที่จะทำให้ทุกคน พึงพอใจได้ร้อยพ่อพันแม่แต่สุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้าอะไรที่มันกระทบจิตใจมากๆต่างคนต่างอยู่
อืมอืมอืม
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของใครของมันดีกว่านะครับ
ครับ
เวลาบนโลกมันน้อยมากอยู่ไม่ถึงร้อยปีกันหรอกแต่ละคนอยากให้ทุกคนมีความสุขในพื้นที่ของตัวเอง
อืม อืมอืม
มีความสุขไม่ว่าใครต่อใครนะครับไม่ว่าใครยังไงนะครับขอให้มีความสุขในพื้นที่ของตัวเองไม่ก้าวก่ายกันนะครับไม่ทำร้ายกันต่างคนต่างอยู่เถอะใช้ชีวิตที่
อืม
โลกใบนี้ให้เรามาอย่างมีความสุขนะครับรักทุกคนนะครับมีคำพูดไหนที่อะไรไม่สุภาพคำพูดไหนล่วงเกินต้องขอโทษนะ
ครับ
บอกได้แค่รักมากมายรักเธอ
ครับ
มากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ ที่อยู่ในใจ มันมากมายล้นออกซ้ายที่ฉันมี ถึงเมื่อไรไม่รู้รู้แต่จะรัก
มา มึงมานี่กูไปเปิด
เจอแน่
หลายเถื่อแล้วสี่ห้าเถื่อแล้วนะ
เหนื่อยนะเอาจริง
ผ่านเรื่องราว
ผ่านเรื่องราว
ทั้งร้อนทั้งหนาว
ทั้งร้อนทั้งหนาว
แต่ฉันก็ยังไหว อยู่
แต่ฉันก็ยังไหวอยู่
ขอบคุณจริงๆไม่ว่าเจออะไร
ขอบคุณจริงๆไม่ว่าเจออะไร
ก็ยังอยู่เคียงข้างกาย
ก็ยังอยู่เคียงข้างกาย
ไม่ไปไหน
ไม่ไปไหน
จดจำเรื่องราวดีๆ
จดจำเรื่องราวดีๆ
ของชายคนนี้เอาไว้ในใจ
ของชายคนนี้ไว้ในใจ
จากนี้และวันต่อไป
จากนี้และวันต่อไป
จะทำให้มันดีกว่าเดิม
จะทำให้มันดีกว่าเดิม
เดี๋ยวค่อยต่อ
จากวันนี้
<laughs> จะมีเรา
จะมี เราและ
เราและนาย
จดจำไว้ตลอด
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกันมึงพูดเองนะไม่ทิ้งกันนะไม่ใช่พัดลงเรือ
ไม่ทิ้ งกัน
เฮ้ยผมไม่ทิ้งคุณหรอกเออ
อ้าวเอาเฮ้ย
เออเฮ้ยผมไม่ทิ้งคุณหรอก
ก็พูดดีไงก็ชื่นใจไงชื่นชมไงแต่ต้องไปทำงานไงเออไม่ได้ว่างขนาดนั้น
อื ม เฮ้ย เออ อืมขอบคุณ
อืม